เสร็จแล้วนะครับ ก็หน้าตาออกมาประมาณนี้นะครับ นี่เสร็จเรียบร้อย ก็ประมาณนี้นะครับ จะเป็นสองบ่านะครับ นี่ประมาณนี้ ตอนนี้จะเป็นรุ่นที่ผมจะถอดนะครับ ตัวนี้จะเป็นอีซูซุรุ่น 150 นะครับ ก็จะทำประมาณนี้ เดี๋ยวก็จะเอาตัวนี้ไปกดนะครับ แล้วก็จะเชื่อมขาไปกด แล้วก็จะเอาพวกเกือกม้าออก แล้วก็สปริงออกนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกดสปริงวาล์วนะครับ ด้านบนนะครับ เดี๋ยวก็จะเก็บรายละเอียดนิดหน่อย ถูกันลื่น กันบาดมือนะครับ ประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยวมาดูที่ผมจะทำใส่นะครับ ผมเอามากดตัวนี้จะเป็นตัว M6D40 นะครับ เป็นเครื่องมิตซูนะครับ ตัวนี้เป็นตัวกดแบบนี้นะครับ จะใส่เข้าไปในนี้นะครับ ครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ ตัวนี้เรากดแบบได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมก็จะทำเผื่อ ก็ทำเผื่อ ครับ ทำเผื่อไม่ให้มันโดนไอ้น็อตตัวที่ประกับหัวฉีดนะครับ ก็ทำเผื่อเรียบร้อยนะครับ มันก็ ตัวนี้จะฝืดๆหน่อย แต่ว่ามันก็ลงตรงบ่าพอดีครับ เราทำบ่าเพื่อไม่ให้มันวิ่งได้นะครับ ถ้าว่าเราไม่มีบ่ากดได้เหมือนกัน แต่มันจะ เวลาเรานั่นมันจะไถลออกนะครับ ถ้าเราไถลออกแล้วก็ มันก็จะทำให้สปริงหรือไอ้เกือกม้ากระเด็นหายได้นะครับ อันนี้ก็ทำเพื่อกดลงไปเลย แล้วก็มันก็จะเชื่อมแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ จะทำขาแบบนี้ ประมาณนี้นะครับ ทำขา ก็จะทำขาแบบนี้ เพราะว่าเอามาใส่ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็กดแบบนี้เลย นี่ก็จะเป็นน็อตเบอร์ 12 อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำลักษณะแบบนี้ โอเคครับ ตัดก่อนนะ